กินเลย โอ้ bye bye แม่ก็ไม่มองเลย <laughs> เดี๋ยวหันมาเบ๊ะ bye bye กับเบ๊ะ bye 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 จะเปิดร้านแล้วนะคะ กินน้ำแดงให้อร่อยนะคะ ก็กินน้ำแดงให้อร่อยเลยนะคะ เนี่ยจะตั้งแล้วก็จะเย็บชุดนะวันนี้นะ
หนูอยู่กับแม่สายไม่มีขา
จะตัดชุดเลยวันนี้นะ
หนูไปด้วยนี่ค่ะ
ค่ะ
แม่พายหนูปวดที่
ว่าจีอีกแล้ว ถอดแล้วไปสีไหนเนาะนี่เนาะ ถอดซะก่อน
ไม่ถึงใกล้ๆนะ
สีเออใกล้ๆมามามาใส่รองเท้าก่อนใส่รองเท้าก่อนถอดแล้วก็ใส่รองเท้า อืมฉี่ฉี่ตรงร้านนี่แหละใส่รองเท้าก่อนเลย อืมใส่รองเท้าก่อน อ้าว ใส่เลย ใส่แล้วก็ไปฉี่เลย อืมฉี่เลยฉี่ตรงนี้แหละ อืมฉี่ตรงนั้นแหละ ฉี่
ไม่เคยมาเสียนี่เลย
อืมฉี่ให้หมามันกินแมวมันกิน
หมามันกิน
หมากินมันก็ได้กินฉี่หนูเลย อ่ะ
หนูหนูเงี้ยว
เออเยี่ยวใส่เลยเยี่ยวใส่ไว้เลยให้มันกินเลย
เอานี่
มันขี้ขโมยกินของ เมะคำใสน่ะกินเมื่อวานนี้กินอะไรนะ
มันมันกินของน้องวัดมีน
กิน เออมันขโมยกินอะ อะไรนะโตเกียวเนี่ย มันชอบขโมยกินเนื้อกินอะไรเนี่ย ก็ให้มันกินฉี่หนูบ้าง
ไม่ไม่ใช่หนูหนู หนูหนูจะไปซื้อ ที่เซเว่นไปฝากนะ
อืม
ไม่ใช่หมากินเลย
นะ
เอาไว้นั่นบน
เสร็จเรียบร้อยแล้ว
หมาก็เอาไม่ได้
เออไม่เอาไว้ตรงนี้เมื่อวานนี้นะเอาไว้ตรงนี้แหละมันก็เลยมาขโมยกิน
เอาไว้ตรงนี้
เนี่ยก็เลย
มัน มันก็ขโมย มดก็ขโมย
เออขโมยกินเล
กิน มดก็ขโมยกินของน้องมันมีเหมือนกันอ่ะ
ย ก็เดี๋ยวเอาออกอีกอันหนึ่งก็หมดแล้วนี่
ไม่ใช่ ไม่ใช่หนูจะ มันอร่อยมือ
คือนักนะถ้าเอาไว้ต่ำนะมันจะขโมยกิน ต้องเอาไว้สูงสูง
มาใส่ตัวนี้ ขนม
จ้าเออขนมแอดมินนั่นแหละ
ขนมมันอยู่ในนี้
อยู่ในนี้แล้ว
หมาหมาหมาเอาไม่ได้
เออมันมันไม่รู้ว่า หมดแล้วบ่มันจะว่าแล้วมันเปิดไม่เป็น
บ๊อบ
เนี่ย
เออ
เห็นไหม
เคเค
เออไปกินไปลูกไป นี่จัดร้านก่อน
หมาเอาไม่ได้หรอก
เห็นแม่ขี่รถเล่นๆๆไปนึกว่าไปน้ำแม่บ่ได้ไปใช่
ไม่มีไม่มี
บายบายแล้วเพิ่นบายบายแล้ว
บ๊ายบายเลย
บายบายแม่ไม่มองก็เลยบอกว่ามองลูกน้อย
โอ้ กินอะไรนะ
ขนมขนมของเพื่อนนั่นแหละ
ไม่กินอะไรเลย
เห็นแล้วบอก
ไม่กินอะไร
แสดงว่าได้ไปแล้วทำไมไม่ไปโรงเรียน
ไม่ได้กินอะไรเลย
ไปไม่ทัน
ไม่ต้องไปแหละผู้ว่าเขาก็เป็นแล้ว
ได้กิน ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้กินอะไรเลย
นายกเขาก็เป็นแล้ว
นี่
ครูเขาก็เป็นแล้ว
ขนม ขนมมีอันนี้
<laughs>
ถ่ายคลิปอยู่
บอก ตำรวจทหารเขาก็เป็นแล้ว
เดี๋ยวหนูเป็นทีหลัง
น้ำลายน้องกันมีน
หือ
น้ำลาย น้ำลายหนู
ทำลายไปไหน
น้ำลายน้องกันมิน
หือ
ขนมเอ็ดมิน
น้ำลายน้องกันมิน
อะ
น้ำลายน้ำลายน้องเอ็ดมิน
โอ้ย
สมน้ำหน้า
น้ำลายอมแล้วก็ยังเอามาให้กินอยู่
สมน้ำหน้าเลย
สมน้ำหน้า
อยากกินของแอดมินนัก
หนูกินอันนี้ก็ได้ นี่ไม่ให้กินเลย
ตัวมาจะเป็นหยัง
อืม
เป็นลูกแม่เปี้ยว
ใช่ชาเป็น
<laughs>
ชาโตแล้วชาเป็นเป็นหมอ
โอ้
ว้าย
จะเป็นคุณหมอเด้อถาม
อย่าขี้เกียจไปโรงเรียนเด้อสัน
ถามทีไรก็อยากเป็นคุณหมอ
ไปจะไปส่งโรงเรียน มันถึงจะได้เป็นหมอ
เฮ้ย เฮ้ย
เดี๋ยวมา
ไปไหม
เอ้
ตรวจให้แม่คำใสบ้างเด้อวันนี้
ย
ไปสายเขาก็ให้ไปอยู่โรงเรียนนะไปบอก
ว่า
เป็นหมอ โอ
เออเพื่อจะเป็นพยาบาลจะตรวจให้โคฟื้น
้ อ่า
ตรวจให้แม่คำใสว่าวันนี้มีไข้ไหมเพิ่นว่า โอ้ สุดยอดเลย อันนี้น้ำนี้น่ะอิ่มหรือยัง
ยังค่ะ
เออยังค่ะเอานั่งนั่งนั่ง
อืม
อืม นาว
ไม่อยากกินดอกสีแดงๆเนี่ยเอานั่ง
อ่ะ กินนี้
อันนี้ให้กินบ่เนี่ย
อืม
กินหมดแล้วไม่ถามคืนบ่
อ้าวอันนี้ให้กินดีกว่า อืม
ห้ามถามคืนเด้อกินหมดแล้วนะ
ไม่มีเงินไปซื้อได้บอกยังไม่ได้ลำได้วันนี้น่ะ เมื่อวานนี้ลำซื้อขนมหมดแล้ว ซื้อขนมให้ แอดมินเวลาแอดมินมาก็จะได้กินขนมไง
แซ่บบ่
ไหน
โอ้ ไปเลย ไปแบบสามร้อยละสิข้าวเดียว
พ่อพูดนี่
หืม จะกินบ่
ไม่
ก็กระโปรงนะคะ กระโปรงกางเก
ไปหาลุงพลอยู่บ่
ง
ป้าแตนก็อยู่ในร้านกาแฟน่ะ
ไปไหม
มันไม่เห็นป้าแตนเลย
อยู่ร้านกาแฟนู่น
ไปแล้ว
ไม่เห็นอ๋อ
เฮ้ย
อ๋อ
ไปเสร็จไปร้านกาแฟแล้ว
ไม่เห็นแล้วไม่ไปดู ไปบอก
ไม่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 
ไปนอนกับป้าแตนเนาะ
เหยียบเลยนะ
โอ้ยเดี๋ยว
เอาไป
ไปบอก ป้าแตนก็อยู่ร้านกาแฟ
บ้า
ไปหายาอาชีพบอก
บ้า
หาป้าให้บ้านบอก
บ้า
อยู่ไหนสั
นู่น
จะอยู่ไหน
อยู่นู่น
อยู่กับยายคำใจบอก
ชน
เอออยู่ซะจ้ะ
เออ
อืม
ทำฉัน
อยู่ใช่ก็ว่าไป
ทำฉัน ปืนนั่งเลย
แม่แม่เขาขี่รถปืดไป
ลูกปืนนั่งแบบนี้เลยนะ
เหลียวหลังเบิ้งลูกแน่เขาเหลียวเบิ้งน้อยนึงก็ไป
ปืนนั่งแบบนี้เลยนะ
อืม
นั่งแบบนี้
อืมนั่งแบบนั้นแหละเอาอยู่บนรถ
เอา
รถมันเปียกฝน
คลิปนี้ก็จบลงแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามอ่ะบ๊ายบายหน่อยแอดมินน้อย
พูดทำไม
หืม
ทำไม
จะกินบ่
เอามาถือ
อ่ะ
อ่ะบ๊ายบายหน่อยค่ะ
ใกล้จะหมดแล้วเนาะ
เอายังไม่หมดเลย
มาจะกินให้หมด
โอ้ยังไม่หมดแค่นี้
เอาป้อนลงสีเอาลงสีเนี่ย นี่ลงสี ลงสี หมด